ช่อง3เปิดตัวนิวเจนเลือดใหม่น้ำฟ้า ลาล่ามายด์ สวยหวานทะเลจืด มาแรงมีแต่ตัวท็อป ปังไม่ไหวสาวนิวเจนเลือดใหม่วิทย์3พระราม4จับมือกันแจ้งเกิดยกทีม สำหรับแก๊งสาวออฟฟิศจากละครรักต่างวัยวาระแห่งชาติ Dare to Love ให้รักพิพากษาผลิตโดยชนลัมพีโปรดักชั่น ช่อง3กด33 กับเรื่องราวความรักของหนุ่มสาวอาชีพทนายความ งานนี้นอกจากทีมพระนางเบลล่ารานีกับกองทัพพีท จะปังเกินต้านแล้วนั้น สีสันของทีมนักแสดงทุกบทบาทในเรื่องนี้ยังเป็นที่พูดถึงกันสนั่นโลกออนไลน์ โดยเฉพาะสาวๆดาวทนายคลื่นลูกใหม่ช่อง3นำทีมโดยน้ำฟ้าธัญพัฒน์ ลาล่า ลาลิสา ที่ตอนนี้กำลังขึ้นแท่นเป็นนางเอกชายเดี่ยว ลงละครเย็น ปีศาจแสนกล และนางร้ายหวานใจพระเอกดัง ไมค์ทาริกา ทั้งสามสาวสามสไตล์ ตอนนี้ FC หนุ่มๆคลั่งรักหนักมาก ณ จุดนี้เพื่อเป็นการสานต่อความฮอตของดารารุ่งพุ่งแรง ทีมผู้จัดละครต้นณฐนนท์จาก Dare to Love ให้รักพิพากษา ขอเสิร์ฟโฟโต้เซตสุดน่ารัก จากโลเคชั่นสวยๆทรายพีพีอีสแลนด์วิลเลจเกาะพีพี จังหวัดกระบี่ ที่ละครเรื่องนี้ยกกองไปถ่ายทำ เก็บภาพบรรยากาศสุดโรแมนติกมาฝากแฟนละคร โดยมีคิวอุ่นเครื่องปล่อยภาพเซตสาวๆแก๊งนี้มาเพิ่มอรรถรสให้แฟนๆจิกหมอน พร้อมปล่อยทีเด็ดคู่จิ้นเบลล่ากองทัพทิพย์และคู่ตัวพ่อตัวแม่อูธนากร พิงกี้สาวิกา ในลำดับต่อไป ได้ช่างภาพมือหนึ่ง สายเวดดิ้งชื่อดังวินบัดดี้ มาลั่นชัตเตอร์ให้ เรียกได้ว่าแค่แฟชั่นเซ็ตแรกๆของสาวแก๊งนี้ ก็มาลงเรื่องความฟิน10 เต็ม 10 ไม่หักแล้วจ้า